สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและก็ผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องสูตรดีบอกต่อนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดู แนวทางของลาวพัฒนานะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขออภัยสมาชิกไว้ด้วยนะครับ สูตรหลุดนะครับ หลุดทุกสูตรเลยนะครับ งวดที่ผ่านมานี้ ไม่เข้านะครับ เข้าแค่3ตัวเดียวนะครับ เข้าแค่สูตรเดียวก็คือสูตรเลข3นะครับ นอกนั้นหลุดหมดเลยครับ ยังไงก็ต้องขออภัยสมาชิกไว้ อย่างมากด้วยนะครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะออกอย่างนี้นะครับ อุตส่าห์มั่นใจนะครับนึกว่ามันจะมา ครับแต่ ยังไงเราก็จะลองดูอีกสักงวดนะครับ ของงวดนี้ เราก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ สูตรเดิมก็คือสูตรที่2กับสูตรที่3ของเรานะครับ เพราะว่าปกติแล้วนะครับ ถ้ามันมา แล้วก็หลุด มันหยุดเดินมันจะกลับมาอีก เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะมาลองดูสูตร ใช้สูตรเดิมนะครับ เอาละครับมาเลยช้าเราจะมาดู สูตรการคำนวณ ของลาวพัฒนานะครับ เราจะเอาผลที่ออกนะครับก็คือ88 88 13 แล้วก็ 99 นะครับ มันออกแปลกๆนะครับ ช่วงนี้ลาวพัฒนา ออกบ้าๆบอๆไป ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ช่วงนี้ ตอนแรกนึกว่าสูตรมันจะนิ่งแล้ว ครับเรามาดูสูตรที่1กันนะครับ สูตรที่1เราจะใช้หลักพัน หลักพันนะครับก็คือ1บวกด้วย หน่วยบนนะครับ แล้วก็จะได้1 1บวกด้วย หน่วยบนก็คือ9นะครับ ก็จะได้10นะครับก็คือ0 0ตัวนี้นะครับลบ1แต้มนะครับก็คือ9 ครับสูตรที่1นะครับเด่นที่0กับ9มาดูสูตรที่2นะครับสูตรที่2สูตรจับคู่ของเราก็คือเราจะเอา หลักพันนะครับ หลักพันก็คือ1เหมือนเดิมนะครับ หลักพันก็คือ1 1บวก7คงที่นะครับ1บวก7ก็จะได้8 8มาบวกกับหน่วยบนนะครับ ก็คือ9 8บวก9นะครับก็จะได้17 17 7ตัวนี้เรานับถอย1แต้มนะครับ7เป็น6ครับเพราะฉะนั้น2ตัวของเรานะครับ แล้วก็มีอีก1สูตรนะครับ1สูตรที่ มันไม่ชนกับเพื่อนนะครับหลุดเหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมาแต่เราก็ยังจะใช้นะครับเผื่อมันจะกลับมาเดินเหมือน ครั้งก่อนนะครับก็คือ หลักร้อยบวกด้วยหน่วยบนนะครับ ร้อยบวกหน่วยบนก็คือ3บวกด้วย9 3บวก9ก็จะได้12นะครับได้2 2ตัวนี้ลบ1แต้มนะครับก็คือ1ครับก็จะได้2กับ1นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาจับคู่เหมือนเดิมก็คือได้2กับ1 2กับ1 0กับ9แล้วก็7กับ6เรามาสรุปกันเลยนะครับ สรุปแล้วก็จับคู่ไปพร้อมๆกัน ลาวพัฒนาวันที่ 5นะครับ ครับให้เด่นไปที่ เอาชุดเด่นก่อนนะครับตัวเด่นก่อนนะครับ วันนี้นะครับให้เด่นไปที่6นะครับ ชุด2ตัวนะครับ2ตัวของเราก็จะได้0นะครับ07 06เอาตัวเน้นของเราก่อนดีกว่า เราจะเน้นนะครับชุดเน้น ก็จะเน้นที่6นะครับ ครับชุดเน้นของเราก็คือเน้นที่96นะครับ เน้น96นะครับลอง แล้วก็ ชุดที่เหลือนะครับก็คือ97 06กับ07นะครับ ก็รอดูครับว่ามันจะมาฮานอยก่อนอีกหรือเปล่านะครับสูตรนี้ ว่าที่ผ่านมามันมาเข้าฮานอยก่อนนะครับ เน้นตัวเดียวนะครับเน้นชุดเดียวก็คือ96ตัวเดียวนะครับ ส่วนอีก3ตัวนะครับ3ตัวเป็น ชุดรองนะครับ แล้วก็2กับ1นะครับ2กับ1นี้เราจะมาใส่เป็นหลักร้อยนะครับ ก็จะได้2นะครับ เราจะมาจับใส่ที่6จับใส่96นะครับ ที่จริงมันลอง97ด้วยนะครับอีก1ตัว3ตัวเด่นนะครับ3ตัวเน้น ก็คือ296 กับ196นะครับ2ตัว ชุดเน้นนะครับ มาดูครับว่าวันนี้งวดนี้นะครับมันจะกลับมาเดิน ต่อหรือเปล่านะครับสูตร แล้วจับให้หมดเลยนะครับก็คือ ตัวนี้ก็เป็น ชุดรองนะครับ ก็คือ2 9 7 1 9 7 107นะครับ ชุดเด่นชุดรองนะครับ มาดูครับว่า ลาวพัฒนาวันที่5นะครับมันจะกลับมาเดินไหมสูตรของเรานะครับเพราะว่าสูตรงวดที่ผ่านมาหลุดหมดนะครับเข้าแค่ เหลือแค่สูตรเดียวนะครับ มาดูสูตรของวันนี้นะครับ แต่คิดว่าวันนี้ถ้าสูตรวันนี้ไม่เข้าก็คงอาจจะไม่ได้ ลงนะครับไปสักพักเพราะว่า เน็ตหมดนะครับถ้าไม่ถูกวันนี้นะครับก็จะไม่มี เงินค่าเน็ตนะครับก็คงจะได้หยุดไปสักพัก ถ้าสูตรเข้านะครับก็จะได้มาลงต่อนะครับ จะได้มาเติม เน็ตนะครับแล้วก็มาลงข้อมูลให้สมาชิกต่อนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับงวดนี้นะครับขึ้นอยู่กับวันนี้เลย ถ้าตัวเน้นๆของเราเข้านะครับ ก็คือ96ตัวเดียวนะครับเน้นๆถ้ามันเข้า ก็จะได้มาลงข้อมูลให้สมาชิกต่อ ถ้าไม่เข้าก็คงต้องหยุดไปสักพักนะครับ ถ้าวันไหนได้เติมเน็ตแล้วค่อยจะมาลงให้สมาชิกต่อนะครับ ครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็ได้ตามนี้นะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับเราตามสูตรเดิมไปก่อนนะครับ เผื่อมันจะกลับมานะครับเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ถ้าชอบค่อยตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านก่อนนะครับงวดนี้ แล้วก็ผิดถูกยังไงนะก็ต้องขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ครับสุดท้ายนะครับก็ขอให้สมาชิกผู้ที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับในการ คำนวณ สูตรของ ช่องสูตรดีบอกต่อนะครับ ถ้า เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าไม่กดติดตาม ถ้ายังไม่กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปลงสูตรนะครับ และก็ขอให้ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นผู้โชคดีถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆปังๆกันทุกทุกคนนะครับ แล้วค่อยมาเจอกันในงวดต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ